ขึ้นใหม่สัตถาอันว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ หรือไม่ก็ประทับอยู่อยู่ก็ได้นะครับ ในพระนครชื่อว่าราชคฤห์ ทรงปรารภซึ่งพระเทวทัตตรัสแล้ว กเถตวา ซึ่งชาดกทั้งหลายมากอยากด้วยประการฉะนี้เสด็จไปแล้วสู่พระนครชื่อว่าสาวัตถี จากพระนครชื่อว่าราชคฤห์ทรงสำเร็จแล้ว ซึ่งการประทับอยู่ ในพระวิหารชื่อว่าเชตวัน <coughs> แม้อันว่าพระเทวทัตแล <coughs> นวมาเสคีลาโน <coughs> เป็นไข้สิ้นเดือนทั้งหลายเก้าหุตวาเป็น <coughs> ปัจฉิเมกาเลสัทถาลังทัตถุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันเฝ้าซึ่งพระศาสดา <coughs> ในการอันมีในภายหลังหุตวาเป็น <coughs> วัตวากล่าวแล้วว่าเลขในอาหังอันว่าเราเป็นผู้ใคร่เพื่ออันเฝ้าซึ่งพระศาสดาอัมหิ ย่อมเป็นขึ้นใหม่อันว่าท่านทั้งหลายขอจงแสดงซึ่งพระศาสดานั้นแก่เราอิติดังนี้ กับพระสาวกทั้งหลายสาวเกนะครับ อัตโนของตนขึ้นใหม่วัจเนคันเมื่อคำว่าเลขในตวังอันว่าท่าน <coughs> สัทธาลาสัตถิงเวรีเป็นผู้มีเวรกับด้วยพระศาสดาหุตวาเป็น อจริได้เที่ยวไปแล้วอัตโนสัมมัตถกาเลในการแห่งตนมีความสามารถขึ้นใหม่มะยัง อันว่าเราทั้งหลายจะไม่นำไปซึ่งท่านตัทธะ สัตถุสันติเกในสำนักของพระศาสดานั้นอิติดังนี้เตหิสาวเกหิ อันสาวกทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวแล้วขึ้นใหม่อาหะกล่าวแล้วว่าขึ้นเลขในตุมเหอันว่าท่าน ทั้งหลายมามังนาเสถะจงอย่าลังยังเราให้ชิบหาย <coughs> ขึ้นใหม่อันว่าความอาฆาตในพระศาสดาอันเรากระทำแล้วกะโตปนะขึ้นใหม่แต่ว่าปนะแต่ว่าอาฆาโตอันว่าความอาฆาต แม้อันมีปลายแห่งผมเป็นประมาณ มยิในเรานัตถิ ย่อมไม่มีสัตถุแก่พระศาสดาอิติดังนี้ อันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น แล้วก็ เป็น คาถาไปนะครับเว้น อันว่าพระเทวทัตเทวทัตโต อ้อนวอนแล้วบ่อยๆว่า เลขในตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายขอจงแสดงซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าเมแก่เรา อิติดังนี้ อัฏฐะครั้งนั้นขึ้นใหม่นะครับ เตสาวกาอันว่าสาวกทั้งหลายเหล่านั้นพาเอาแล้ว ซึ่งพระเทวทัตนั้นด้วยเตียงน้อยออกไปแล้ว ขึ้นใหม่ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายฟังแล้ว <coughs> ซึ่งการมา แห่งพระเทวทัตนั้นกราบทูลแจ้งแล้วแด่พระศาสดาว่า เลขในข้าแต่พระองค์ผู้เจริญได้ยินว่าอันว่าพระเทวทัตย่อมมา <coughs> เพื่อประโยชน์แก่การเฝ้าซึ่งพระองค์อิติดังนี้ขึ้นใหม่สัตถาอันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย <coughs> อันว่าเทวทัตนั้นจะไม่ได้เพื่ออันเห็นซึ่งเราด้วยอัตภาพนั้นอิติดังนี้ กีละได้ยินว่า <coughs> อันว่าภิกษุทั้งหลายย่อมไม่ได้เพื่ออันเฝ้าซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายอีก <coughs> จำเดิม ปัญจันนังวัตถุนังอายาจิตตกาลโตแต่การแห่งวัตถุทั้งหลายห้าอันตนทูลขอแล้วรวบ อายังวัตถุนังอายังปัญจันนังวัตถุนังอายาจิตตกาลโตปัฏฐายะพุทเททัทุงอะระพะนะภาโวอันว่าความเป็นคืออันไม่ได้ เพื่ออันเฝ้าซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายจำเดิมแต่การแห่งวัตถุทั้งหลายห้า อันภิกษุทั้งหลายทูลขอแล้ว นี้ อายังนี้ ธรรมตาเป็นธรรมดาโหติย่อมเป็นขึ้นใหม่ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายอาหังสุกราบทูลแล้วว่าข้อเลขในพันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าพระเทวทัตมาแล้วสู่ที่นู้นด้วยสู่ที่นี้สู่ที่นู้นด้วยอิติดังนี้ขึ้นใหม่ภควาอันว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าอาหัตตัดแล้วว่า เลขในเทวทัตตะเทวทัตโตว่าพระเทวทัตย่อมปรารถนาซึ่งกรรมใดยังกัมมังนะครับ อันว่าเทวทัตจงกระทำซึ่งกรรมนั้นขึ้นใหม่อันว่าเทวทัตนั้นจักไม่ได้เพื่ออันเห็นซึ่งเราอิติดังนี้ขึ้นใหม่ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลาย อาหังสุกราบทูลแล้ว อิติว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่า พระเทวทัตมาแล้วโยชนะมัตตังฐานังสู่ที่อันมี โยชน์เป็นประมาณอิโตฐานโตแต่ที่นี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าพระเทวทัตมาแล้วสู่โยชน์ด้วยทั้งกึ่ง ขึ้นใหม่ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าเทวทัตอันว่าพระเทวทัตมาแล้วสู่คาวุธหนึ่งขึ้นใหม่พันเตข้าแต่ พระองค์ผู้เจริญอันว่าพระเทวทัตมาแล้วสู่ที่ใกล้แห่งสะโบกคณี สะโบกท สะสะโบกสู่ที่ใกล้แห่งสะโบกขละนีอิติดังนี้